สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ Hardcore Football กันอีกครั้งนึงนะครับ ก็วันนี้เป็นเทปที่สองแล้ว วันนี้เรามี topic ก็คือ เราไปถามนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับว่า ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยไทยเจอกับ ยู เอ อี เนี่ยประมาณห้าทุ่มวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันได้เลยเราไปถามกันดีกว่า ตามเลยครับ
คิดว่าไทยชนะแน่นอนค่ะชนะน่าจะ หนึ่งศูนย์ ค่ะ
คิดว่า ยู เอ อี ชนะค่ะ หนึ่งศูนย์ ค่ะ
ยู เอ อี ค่ะชนะ หนึ่งศูนย์ ค่ะ
ไทยชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ ไทยชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ
เสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับ
คิดว่า ยู เอ อี ชนะ สองศูนย์ ครับ
เสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ
ไทยชนะครับ สามหนึ่ง
ว่าไทยน่าจะแพ้ สองศูนย์ มั้ง
ยู เอ อี ชนะ สี่ศูนย์ ค่ะ ไทยชนะ สองหนึ่ง ค่ะ
โอเค ไทยชนะ สองศูนย์
ไทยชนะ สองหนึ่ง
ว่าไทยชนะครับผม สองศูนย์ แน่นอนแบบนี้
ไทยน่าจะเบียดชนะได้ประมาณ สองหนึ่ง ครับ
ไทยชนะ ยู เอ อี สองหนึ่ง ครับ
วันนี้ฟุตบอลไทยผมคิดว่าไทยจะชนะ สองต่อหนึ่ง ครับ
คู่ไทยวันนี้นะครับผมว่าสกอร์ต้องไทยต้องชนะ สองหนึ่ง แน่นอนครับ
คืนนี้นะครับก็คิดว่าจะเสมอกันที่ หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ ทีมไทยชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ ผมคิดว่าทีมไทยชนะ สองหนึ่ง ครับ
ยู เอ อี ค่ะ สามศูนย์
ทายว่าไทยค่ะ สองต่อศูนย์ ค่ะ
ค่ะคิดว่าไทยชนะค่ะน่าจะ สองหนึ่ง ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ไทยชนะ สองหนึ่ง ยู เอ อี ชนะ สองศูนย์ ค่ะ
ครับ
เชียร์ไทยค่ะชนะ สองศูนย์ ค่ะ เชียร์ไทยค่ะชนะ สามหนึ่ง ค่ะ
ไทยชนะค่ะ หนึ่งต่อศูนย์
ไทยชนะ สองศูนย์ ค่ะ
ไทยชนะ สองศูนย์ ค่ะ
วันนี้นะครับไทยกับ ยู เอ อี นะครับผมมั่นใจครับไทยแพ้อย่างต่ำสองประตูต่อศูนย์ครับ
วันนี้ไทยชนะ สองศูนย์ ค่ะแน่นอน
ไทยชนะ สองศูนย์
ไทย สามศูนย์ ครับ
ประเทศไทย สองศูนย์ แน่นอนครับ
วันนี้ไทยจะชนะ สองศูนย์ แน่นอนครับ สุดยอด
วันนี้ไทยชนะ สองศูนย์ ครับ
วันนี้ไทยชนะแน่นอนครับ สองศูนย์
Good job
bro.
วันนี้ไทยชนะสาม วันนี้ไทยชนะสองหนึ่งแน่นอนค่ะ
ในที่ผมว่าไทยน่าจะแพ้ครับ น่าจะสามหนึ่งครับ
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ยู เอ อี น่าจะชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ เนื่องจากความได้เปรียบของเจ้าบ้านครับ หนึ่งศูนย์ แน่นอนครับ
พลอยคิดว่าไทยเสมอศูนย์ศูนย์ค่ะ แล้วก็พลอยฝากสบู่ถั่วเขียวล้างหน้าไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ยู เอ อี ชนะ สองศูนย์ ครับ
ไทยชนะ สองหนึ่ง
ไทยชนะ สองหนึ่ง